นานแล้วไม่ได้กินตับเลยนะคะ ชิ้นไม่ต้องหนามากบางมากนะคะ
ล้างตับนี่ต้องเอาให้เลี่ยมอะเนาะเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไปทำก็ประมาณเนี้ยครับ
ใส่นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาเคลือบตับ ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ
โอ้เจอเมนูอย่างนี้เข้าไปนี่ข้าวหมดหม้อ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เช้าตรู่เช้ามืดเจอกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะยังไม่ค่อยสว่างดีนะคะวันนี้
แต่
ไก่ขันเอกเอก
คุณผู้ชมอาจจะ เอ้ยตอนนี้คลิปปล่อยตอนเที่ยงอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่า
ค่ะ
มืดจังเลย มันไม่ใช่สดนะครับ
ค่ะเพราะว่าคุณยายจะต้องทำตอนเช้านะคะแล้วไปปล่อยตอนเที่ยงค่ะ
ช่วงนี้ผมก็งานเยอะนะครับคุณผู้ชมไปนู่นมานี่นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จนี้ลูกก็ต้องไปทำงานเหมือนกัน
แล้วก็ อาทิตย์ที่แล้วนะครับขออภัยด้วยจริงๆครับผม ไม่ได้อยู่ถ่ายขนมให้แม่
ค่ะ
แม่เตรียมไว้ละมีหมด
แม่เจ็บ แม่ค่ะ
แต่ไม่มีเวลาถ่ายครับคุณผู้ชมขออภัยด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้านะคะ
มาวันนี้ทำอะไรกินดีครับแม่มีตับด้วย
ค่ะนี่คุณยายจะทำ ตับผัดกระเทียมนะคะ
ตับผัดกระเทียม
ค่ะ
โอ้
ตับหมูนะคะนี่นะคะ คุณยายจะผัดกระเทียมให้ลูกกินวันนี้
โห โอ้นานทีได้กินนะครับ
นี่ ค่ะ นานแล้วไม่ได้กินตับเลยนะคะ
มามีอะไรบ้างครับ
อันนี้ตับของคุณยายนะคะครึ่งกิโลแล้วก็จะมีกระเทียมสับ1หัว อันนี้แป้งมัน2ช้อนโต๊ะเกลือ1ช้อนโต๊ะอันนี้เอาไว้สำหรับล้างตับนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะพริกไทย1ช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนชาผงปรุงซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชานะคะไอ้1ช้อนชานะคะนี่ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาผัดเดี๋ยวเราจะมาหั่นตับกันก่อนนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะไปล้าง นี่นะคะแต่อันนี้คุณยายล้างมาแล้ว นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะหั่นแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ชิ้นไม่ต้องหนามากบางมากนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ
อ๋อออกมาจะได้น่ากิน
ค่ะนี่นะคะ
หั่นชิ้นประมาณเนี้ยครับ
ค่ะนี่นะคะ นานๆจะได้ทำตับให้ลูกกินนะคะ
ไม่ได้กินนานจริงเนาะ
ค่ะ
นี่บำรุงเลือดตาหน่อยครับ แล้วก็อันเนี้ยครับเดี๋ยวเราไปล้างกัน
ค่ะ
อ๋อซอยแล้วก็ไปล้างก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวซอยแล้วเราก็ค่อยไปล้าง เลือดคาวอะไรเลือดพวกคาวพวกเลือดอะไรเขาจะได้ออกหมดไงคะ เวลากินเราจะได้ไม่มีกลิ่น
ไปล้างกันเลย
ค่ะ ไปล้างกันก่อนนะคะ อันนี้เด็กคุณยายจะล้างหลายๆน้ำหน่อยนะคะ
นี่วิธีล้างตับครับ
นี่ค่ะ มีเกลือกับแป้งของยาย เราจะล้างอันนี้ก่อนสักสองน้ำนะคะ
อันนี้คุณผู้ชมบอกให้ซื้อมานะครับที่เป็นรูเป็นรูนะครับ
ซื้อมาให้ยายนะคะไว้ล้างผักล้างหมูนี่ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ
เกลือก่อนเลยครับ
แล้วก็แป้งมันนะคะ
เกลือกับแป้งมันนะครับใช้2อย่าง
ค่ะ
ถ้าจะดึงความคาวออกได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าคุณผู้ชมไปทำก็ประมาณนี้ครับ ล้างประมาณนี้ ผมก็ว่าตับของแม่เวลากินแล้วกลิ่นดีนะครับ บ้านคุณผู้ชมล้างกันยังไงบ้างครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ หรือบางท่าน ไม่เคยล้างอย่างนี้ครับลองไปทำดู
นี่ค่ะ
เนาะ
ล้างเอาเลือดเอาคาวเขาออกนะคะ
นี่ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึง
ค่ะล้างหลายๆรอบเลยนะคะ
ล้างตับนี่ต้องเอาให้เลี่ยมอะเนาะ
ค่ะ
จริงนะครับคุณผู้ชมตับเนี่ย ล้างตับต้องเอาให้เลี่ยม เราต้องล้างจนน้ำใสเลยใช่ไหมครับ
ค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็พอแล้วค่ะ
อ๋อประมาณเนี้ยได้เลย
ค่ะ นี่นะคะ
ได้แล้วครับ ตับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาหมักตับกันก่อนนะคะก่อน นี่นะคะผงปรุงรสค่ะ
ผงปรุงรสครับ
พริกไทยค่ะ ใส่ได้หมดเลยนะคะทุกอย่างนะคะ
เนี่ยสีตับจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าล้างเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยนะคะ อันนี้แป้งข้าวโพดนะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาเคลือบตับ
โอ้
นี่ค่ะ
แล้วก็ขยำเลยครับ
ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ เราหมักตับไว้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเจียวกระเทียมนะคะท่านผู้ชม
หมักตับไว้เลยครับ
ค่ะ
<laughs> ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลนะคะ
<laughs>
นี่ค่ะ จะได้ ประมาณนี้นะคะ มาค่ะเปิดแก๊สกันเลยนะคะนี่
เปิดแก๊สแล้วครับ
ยายใส่น้ำมันลงไปเลย เดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ
นี่เป็นน้ำมันพืช
ค่ะ อันนี้น้ำมันพืชถั่วเหลืองนะคะ
เจียวกระเทียมกันก่อนเลยครับคุณผู้ชม เนี่ยไม่ต้องรอให้ร้อนเลยนะครับ
ค่ะ
ใส่ไปเลยแล้วก็ค่อยๆเจียวไปครับ
ค่ะ ตอนนี้คุณยายยังเร่งไฟอยู่นะคะ มาค่ะเดี๋ยวคุณยายลดไฟก่อน ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราเอาให้เหลืองสวยเลยเทียมยายเริ่มเหลืองแล้วนะคะยายจะตักไว้ก่อนนะคะ นิดนึงนี่ค่ะ
เหลืองสวยนะครับ
นี่
นี่ตักไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะเอาไว้โรยหน้านะคะ มาค่ะ ยายใส่ตับเลยนะคะ
โอ้ใส่ไป
นี่
รวมกันในนี้เลยครับ
ค่ะนี่นะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราก็ผัดไปจนตับสุกเลยนะคะ
ตับเนี่ยแล้วแต่คนชอบจริงนะครับบางคนชอบกินตับแข็งบางคนชอบกินแบบ ตับนิ่มๆ
ค่ะ
แต่แม่กุ้งนะครับชอบกินตับที่สุก
ที่สุกแล้วสุกเลยนะคะแข็งๆเลย
สุกแบบสุกแข็งเลยนะครับ แต่ผมนี่ชอบกินแบบ ตับหวาน
<laughs> นี่นะคะ เราหั่นแบบชิ้นไม่หนาไม่บางเกินไปนะคะ เวลาผัดออกมาก็จะสวยค่ะ เดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วในนี้เป็นน้ำกระเทียมเจียวอยู่แล้วนะครับน้ำมันกระเทียมเจียวเลยครับ
ค่ะ
เอาเท่าไหร่ก็ตามใจคุณผู้ชมได้เลยครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะเอาประมาณแบบพอดีพอดีเลยครับ
ค่ะ นิ่มๆนะคะ นิ่มๆ แต่ก็ไม่ได้นิ่มเกินนะคะ
แต่ต้องเอาให้สุกนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
กินของพวกนี้นะครับ
อันนี้น้องก็กินได้แล้วเนี่ย <laughs> ค่ะไม่เผ็ด
พัตเตอร์กินได้ครับ ผู้ชมอันนี้ผ่านไปประมาณนาที2นาทีเองนะครับ
ฉ่ำๆเลยนะคะ
ได้หรือยังเนี่ย ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะ ค่ะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะตับของคุณยาย
ทำง่ายๆครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะยายปิดแก๊สนะคะ
ส่วนจะสุกเท่าไหร่สุกมากสุกน้อยก็ตามใจคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมจะเอาสุกขนาดไหนคะค่ะ
เรียบร้อยครับ
นี่ค่ะ มาค่ะลงจานกันแล้วนะคะ ค่ะ
น่ากินมากเลยครับโอ้โห หิว
แล้วนะคะ
<laughs> หิวข้าวนี่ผมตื่นมาเช้าๆอย่างนี้นะครับโอ้โหเจอเมนูอย่างนี้เข้าไปนี่ ยอมเลย ข้าวหมดหม้อ
เจอเมนูที่ชอบนะคะ นี่ค่ะ
นี่กระเทียมโรยนะครับ เพิ่มสีสันความน่ากินนะครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวนี้แม่มีอะไรมาตกแต่งจานให้ตลอดนะครับ <laughs> หอมๆฉ่ำๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตับเราก็สะอาดดีด้วย
นี่ค่ะ ค่ะเราล้างอย่างนี้นะคะ
นี่เรียบร้อยแล้วครับผม
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ตับผัดกระเทียมสูตรของแม่ฉ่ำๆเลยนะครับคุณผู้ชมพร้อมชิมแล้วครับผม
มาค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะ มีกระเทียมนิดหน่อย
แต่ถ้าแม่กุ้งนี่แม่กุ้งจะชอบสุกกว่านี้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้จะประมาณนิ่มๆนะคะแต่ก็สุกอยู่ค่ะ
ไงครับ
อร่อย รสชาติจะพอดีแล้วก็ตับจะนุ่มมากนะคะไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็หอมกระเทียมเจียวนะคะ
เนี่ยถ้า
อร่อยมากค่ะ
คุณผู้ชมไปทำล้างตับประมาณนี้
ค่ะค่ะล้างตับเลี่ยมๆเลยนะคะจะไม่มีกลิ่นเลย
แต่นาน นานแล้วนะครับผมไม่ได้กินเมนูนี้ของแม่นะครับเมื่อก่อนแม่ก็ล้างอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะล้างแบบนี้ตลอดค่ะ
ใช้แป้งมันกับเกลือ
ค่ะ ล้างขยำขยำแล้วล้างน้ำหลายๆรอบนะคะ
นี่ครับคุณผู้ชม
อร่อยมาก
โอ้เนี่ยวิธีเตรียมตับนะครับโอ้โห กลิ่นหอมๆนะครับกลิ่นหอมๆ
สูตรกินก่อนนะคะ ลูกก็ชอบมาก
ตับนี่กิน ไม่เบื่อนะครับ
ค่ะ
เวลาไปกินแบบปิ้งย่างชาบูอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมผมชอบลวกนิด
ค่ะแต่แม่กุ้งอะลวกสุกเลยแข็งๆเลย
ๆ นี่ครับ
แต่อันนี้ก็ไม่ดิบไม่สุกไม่ดิบเกินไป กำลังนุ่มๆสุกแล้วเนาะ
สุกแล้วเนี่ย สุกแล้ว
ไม่มีกลิ่นเลยนะคะล้างแบบนี้จะไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่น ตับเลยนะคะอร่อย
ไม่มีกลิ่นจริง เนี่ยถ้าเราล้างไม่ดีไม่เลี่ยมนะมัน
ใช่ใช่กินไปแล้วมันจะมีกลิ่น
มันจะมีแบบสาบคาวครับคุณผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวหาชิ้นเล็กๆหน่อย <laughs> นี่
แบบนี้อร่อยกำลังดี
ค่ะ
นี่ผมเพิ่งตื่นนอนเลยครับ แม่เรียกมากินเลยนะครับ
ใช่
<laughs> เสียงนี่โอ้โหเพิ่งตื่นเลย หอม ผัดกระเทียม
เนี่ยใช่เดี๋ยวลูกจะต้องไปทำงานก็เลยเรียกลูกมาทำไวๆหน่อย <laughs>
อืม อร่อยแม่
อร่อยค่ะ แล้วก็หอมกระเทียมเจียวด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ ตับจะไม่มีกลิ่นเลยค่ะอร่อยแล้วก็นุ่ม
อืม ลอง
ตับเรานุ่มเลยเนาะ
อืม ลองไปทำกันดูนะครับ แล้วก็ลองล้างตับแบบนี้ดู
ค่ะ
อร่อย ไม่สาบดิ
ไม่สาบไม่มีกลิ่นตับ
ผมตอนนั้นนะผมชอบกินกะเพราตับ
ใช่
แล้วผมทำเองนะครับก็ล้างปกติครับแต่ว่าผมก็ล้างเยอะนะครับแต่ไม่ได้ใส่แป้งมันใส่เกลือ
ใช่มันจะ อันนี้เขาจะดับกลิ่นคาวดับกลิ่นเลือดตับนะคะ
อืม
มันจะสะอาด
ผมก็ตอนนั้นผมทำกับข้าวอะไรในบ้านเนี่ยเนาะก็กินได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันรู้สึกมันยังมีกลิ่นอยู่
ค่ะ ใช่ใช่เวลาเรากินไปมันจะมีกลิ่นในคอเนาะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายนะคะวันนี้ตับผัดกระเทียมแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเรานะครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่กับผมนะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ